เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภา ปีหกสามกับปีเปลี่ยนมาทำปุ๋ยหมักให้ที่บ้าน และพาลูกมือมาด้วยจึงเป็นลูกหลานข้างๆบ้านของผี ซึ่งได้คุยกันไว้หลายวันแล้วเพราะที่บ้าน ปลูกต้นไม้แล้วไม่ค่อยขึ้นอาจจะว่าพอดินถมหรือยังไง เห็นดิบบ้านผีก็ปลูกอะไรก็ช่วยเพ่ครับ เพราะผีเปลี่ยนเคยพูดให้ฟังว่า ปุ๋ยที่ซื้อมาไม่จะใช้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดที่ ซึ่งวันนี้โชคดีมาก นอกจากผีมาให้ความรู้และผีมาทำให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณผีมากจริงๆ เออเราตามไปแล้วพร้อมๆกันว่าว่าเขาทำกันปันปือ เริ่มต้นด้วยการรองรองรองกระดาษ
รองกระดาษ
แล้วก็เอา
เอาเอาหัวยาหรือกว่าข้าว
เอายาหรือวางใส่ลงไปเดี๋ยวขั้นต่อไปก็
ใส่ เหยียบไปแน่นเหยียบไปแน่น
เหยียบไปแน่น
แล้วก็ใส่ใส่
แล้วก็ใส่ดิน
ใส่ดินกับใส่ดินใส่ดินให้ถั่วเลยแล้วซึ่งก็เหยียบไปแน่น
อ่าแล้วก็ใส่กิ้ว
แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็โรยโรยยูเรีย
พอดอดใส่ลงไป
แล้วก็เอาปอดอนี่ถ้าได้ปอดอก็ถ้ามีบัวนะมันก็บัวนะ
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีกระดาษเรา
โอเค ราด
ทีนี้พอเสร็จแล้วให้หมดทุกอย่างเลย
และผีก็สั่งว่า
แน่นๆทีนี้
พอครบสิบวันให้พลิกขึ้นมาอีกครั้ง พอหลังจากพลิกแล้วครบยี่สิบวัน
มอกกับมอกไอ้
ปุ๋ยนี้เอามาใช้ได้
มาเนี่ย เดินใช้ได้เลยใช้ได้ทุกชนิด ดอกไม้เปิดพัก ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ไม่มอกอะไร
ครับตรงประเด็นเลยครับ ผีบอกว่าไม่เหมาะกับไม้ใหญ่ ผมตั้งใจจะปลูกลูกเขือลูกแตงดีปลีผักสวนครัวไว้กินเองนะครับ และปลูกไม้ประดับบางนิดหน่อย ครับกราบขอบพระคุณผีเปลี่ยนอีกครั้งครับผมจะได้ปลูกต้นไม้ช่วยๆกับเขาสักทีครับผีสวัสดีครับ